สวัสดีค่ะ ภูมิใจนำเสนอ
โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย
โครงงาน เรื่องบ้านของเห็ดฟาง
จัดทำโดย นักเรียนชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านไม้แก่น คุณครูที่ปรึกษา คุณครูจุฑาทิพย์กันหา และคุณครูปนัดดาตะวงศ์ ที่มาของโครงงาน จากการที่เด็กๆได้จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ผ่านหน่วยบ้านของเห็ด เด็กได้เรียนรู้การปลูกเห็ดฟางที่เพาะในโรงเรือนในโรงเรียน และได้ออกไปศึกษาการเพาะเห็ดฟางที่ฟาร์มเห็ดในชุมชน ทำให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้และสนใจที่จะปลูกเห็ดฟางเพิ่มมากขึ้น เด็กๆและคุณครูจึงลงความเห็นกันว่าเห็ดฟางสามารถปลูกด้วยอะไรได้บ้างนะ เด็กๆได้ออกสำรวจฟางข้าวซึ่งเป็นวัสดุที่จะใช้เพาะเห็ดฟางใกล้ๆบริเวณโรงเรียน เมื่อเจอฟางข้าวเด็กๆช่วยกันนำฟางกลับมาที่โรงเรียนเพื่อเตรียมเพาะเห็ดฟางต่อไป และในชุมชนของเรายังมีผักตบชวาอีกเป็นจำนวนมาก เด็กๆจึงนำผักตบชวามาใช้เป็นวัสดุในการเพาะเห็ดฟาง เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของเห็ดฟางระหว่างปลูกในฟางข้าวและปลูกในผักตบชวา คำถามที่หนึ่ง การเพาะเห็ดฟางในตะกร้ากับผักตบชวา วัสดุชนิดใดจะทำให้เห็ดฟางเจริญเติบโตได้ดีกว่ากัน เด็กๆช่วยกันนำฟางข้าวมาแช่น้ำไว้เป็นเวลาหนึ่งคืน โดยในฟางข้าวที่แช่น้ำ เด็กๆจะใส่ปุ๋ยยูเรียเพื่อเป็นอาหารของเห็ดด้วย หลังจากที่แช่ฟางไว้ครบหนึ่งคืนแล้ว เด็กๆช่วยกันนำฟางข้าวออกมาจากถังที่เด็กๆหมักไว้ เด็กๆและคุณครูช่วยกันหั่นผักตบชวาเป็นท่อนเล็กๆเพื่อเตรียมเพาะเห็ดฟาง ผู้ปกครองสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง เริ่มเพาะเห็ดฟาง วัสดุอุปกรณ์ เชื้อเห็ดฟาง รำข้าว แป้งมันสำปะหลัง ปุ๋ยคอก ตะกร้า กะละมัง ที่รดน้ำ นำก้อนเชื้อเห็ดฟางมาขยี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำแป้งมันสำปะหลัง รำข้าว มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อที่จะเตรียมเพาะเห็ดฟาง
โตขึ้น
อาหาร
กินอาหารเสริม
กินนม
อ๋อกินนมเพื่อให้นักเรียนตัวสูงขึ้น
แล้วก็กินผัก เหมือนพี่พี่
เพราะฉะนั้นเห็ดก็ต้องการเหมือนกันเห็นไหมอาหารเสริมเห็ดเป็นอาหารเสริมเลย
ด้วยผักด้วย
ข้างล่างนี่เป็นอะไรคะต้นอะไร
ต้น ต้น
ใครตอบได้ยกมือ
ต้นผัก
อ่ะธันวาลุกขึ้นตอบเร็วอันนี้ต้นอะไรคะ
ผักผักกาด
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน อ่ะตอบเพื่อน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 ฟังเดี๋ยวคุณครูฟังตอบค่ะนี่ต้นอะไร
ผักกาด
ผักอะไรนะคะ
ผัก
ผักตบชวาเก่งมากภาษาพื้นบ้านภาษาถิ่นเรียกว่าอะไร
ผัก
คือ อะไรนะ พูดพร้อมกันสิ โอ้เก่งมากค่ะส่วนอันนี้อะไรคะในตะกร้าสีฟ้าตรงนี้ ฟางทำเป็นอะไรแบบนี้ ฟางค่ะฟางที่เราแช่ไปแล้วหนึ่งคืน เพื่อให้เห็ดมันเพาะได้ดี ฝั่งนี้กินตุบๆช่วยมา
ที่ควายที่วัว
เขาเรียกว่า มูลสัตว์ลูก พูดภาษาสุภาพพูดพร้อมกันมูลสัตว์ มาค่ะ ได้มาจากใคร
ได้มาจากวัว
ได้มาจากวัวควายนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลย
ผลการทดลอง เห็ดฟางที่เพาะในฟางข้าวเจริญเติบโตได้มากกว่าเห็ดฟางที่เพาะในผักตบชวา คำถามที่สอง การเก็บเห็ดฟางโดยการผึ่งในอากาศกับใส่ในถุงพลาสติกมัดปาก แบบไหนจะถนอมเห็ดฟางไว้ได้นานกว่ากัน เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง หนึ่ง ถุงพลาสติก สอง เห็ดฟาง นำเห็ดฟางมาชั่งในเครื่องชั่ง คุณครูและเด็กๆช่วยกัน นำเห็ดฟาง มาใส่ถุงพลาสติกแล้ววางผึ่งในอากาศ เมื่อเวลาผ่านไปสามวัน เห็ดฟางที่ผึ่งอากาศจะมีความสดมากกว่าเห็ดฟางที่อยู่ในถุงพลาสติก คำถามที่สาม เห็ดฟางสามารถนำมาประกอบอาหารเป็นเมนูอะไรได้บ้างนะ เด็กๆลงความเห็นกันว่าจะทำเมนูแกงเห็ดฟาง คุณครูและเด็กๆจึงช่วยกันเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และทำเมนูแกงเห็ดฟางแสนอร่อยรับประทานอาหารเป็นอาหารกลางวัน
ขอบคุณค่ะ